ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 22 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาพิเศษอีก วิสาเกมมิ่งบริการจำหน่ายบัตร PSN มีทั้งบัตรเงินสด PlayStation Store และบัตร PlayStation Plus ถูกกว่าเติมเอง การันตีปลอดภัยผู้ใช้บริการกว่า 100,000 คน ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้เราก็จะมาเจาะโปรโม Futties กันนะครับผมตอนนี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะสัปดาห์ที่ 2 วันนี้วันศุกร์ครับผมก็แน่นอนครับเกม FIFA 22 เนี่ยฟีฟ่าภาคหลักเนี่ยอัปเดตประจำอยู่ที่วันศุกร์ครับผมนะทีนี้ผมก็จะมาพูดให้ฟังว่ามันมีอะไรอัปเดตบ้างและอันไหนน่าทำ SBC ไหนน่าทำไม่น่าทำแล้วก็เดี๋ยว ท้ายคลิปจะมีเปิดแพ็คแถมแล้วกันนะครับผมนะโอเคที่ เรื่องแรกก่อนเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของนักเตะที่ on pack ในชุดที่ 2 นี่นะก็พวกตัวเก่าๆเนี่ยยังมีอยู่นะครับแต่ว่าจะมีอัปเกรดนี่เลยครับนี่จะเป็นพวกนักเตะ TS นะจะเป็นพวกนักเตะ TS เข้ามาแล้วก็มีนักเตะกัปตันเป็นฮีโร่กัปตันอย่างอาเบดีเปเล่ที่รูปที่ขึ้นในหน้าจอแล้วก็วินิชิอุสเบนเซม่าคริสเตียโนโรนัลโดเนม่าเมสซี่อะไรพวกนี้ก็ติดครับกองเต้ TY ก็ติดอะไรพวกนี้คือรายชื่อมันเยอะมากรอบที่แล้วมี100ตัวใช่ไหมที่เรามีโอกาสเปิดหาได้รอบนี้150ตัวครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ดีกว่าผมมานั่งไล่ให้ไม่หมดหรอก150ตัวครับถือว่ายับยับเลยโปรโม Futties นี่ผมบอกเลยว่าสำหรับใครที่เล่นนะหรือว่าใครที่แบบห่างหายไปแล้วแบบว่าคิดจะกลับมาเล่นหรือว่าเกมมันลดราคาอยู่เลยผมบอกเลยว่าเดือดมากครับแป๊บเดียวนะผมบอกเลยประมาณไม่เกิน2สัปดาห์จริงๆอาทิตย์เดียวก็พอแล้วคุณทำทีมตามเขาทันแล้ว <laughs> เพราะว่ามันแจกหนักมากมันแจกหนักมากเอาง่ายคือปกติเนี่ยโปรโมชั่นหนึ่งเนี่ยมีนักเตะติดทีมเนี่ยประมาณ10ตัวครับอันนี้มันใส่มา150ตัวครับคือเปิดยังไงก็ได้การ์ดสีอ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูหน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าโม้ครับเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะเดี๋ยวโชว์ให้ดูหน่อยแล้วกันนะ ถ้าไม่ได้การ์ดสีอย่าโกรธนะ <laughs> เอา85ไป85 rate rare ไปโชว์หน่อยไป การ์ดสีแล้วมึงกูหน้าแตกนะการ์ดทองอ่ะ เอ้ยนะการ์ดสีครับผมการ์ดสีอังกฤษ CB โจโกเมสแต่อันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดี <laughs> อันนี้ไม่ดีอันนี้ห่วยต้องสัก rate 90 ขึ้นครับโอเคนี่ก็ประมาณนี้คือมันเป็นการ์ดสีหมดเลยครับอันนี้บอกสำหรับเผื่อใครที่ยังไม่รู้และแบบว่าลังเลอยู่อะไรเงี้ยส่วนใครที่รู้แล้วก็ อดทนฟังผมหน่อยแล้วกัน <laughs> ถัดมาครับผมถัดมาเรื่องที่ต้องพูดเอ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวขอสรุปเรื่องเมื่อกี้นิดนึงครับนักเตะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะก็เป็นพวกตัว TS ครับแล้วก็ มาดูในส่วนของ SBC กันบ้างครับผม SBC สัปดาห์นี้ผมว่า Week ที่แล้วที่มันมีพวกแบบมีพวกฮาแวร์ดมีพวกลุยดีอาร์ตอะไรเงี้ยดูเข้มข้นกว่าแต่ week นี้ก็ตัวที่ออกมามีตัวเดียวครับตอนนี้มีตัวเดียวนะแต่เดี๋ยวระหว่างสัปดาห์มันจะออกมาเรื่อยๆครับถ้าใครสนใจอยากทราบข้อมูลก็เข้าไปคุยกันในไลฟ์แล้วกันเพราะผมคงไม่ได้มานั่งทำคลิปทุกวันเนาะผมจะทำเฉพาะวันศุกร์ก็จะมีลาฟินยาครับตัวนี้ครับ skill move 5 weak foot 4ครับตัวนี้ work rate high high ครับแล้วก็ stat ค่อนข้างดีเลยความเร็วพอมีแต่ยิงบอลในกรอบอาจจะ 88 ไม่ถึงกับคมมากแต่ก็พอยิงได้อยู่แล้วก็จ่ายบอลดีมากครับผมแล้วก็พริ้วมากๆเลยตัวนี้ผมทำมาลองเล่นดูแล้วพริ้วมากๆเรื่อง defense ไม่ใช่จุดเด่นถือว่าตัวนี้ถือว่าโอเคเลยครับถือว่าโอเคเลย skill move 5 weak foot 4แล้วก็ค่าทำเนี่ยน่าจะไม่ถึง 200,000 นะราวๆครับไม่ถึง 200,000 แหละผมคิดว่าหรือไม่ก็ 200,000 พอดีค่อนข้างถูกเลยสำหรับกองกลางบราซิลลิงก์ปารีสนะแล้วมันเป็นพรีเมียมด้วยครับเป็นการ์ดพรีเมียม Futties ด้วยตัวเนี้ยจะสามารถลิงก์ได้กับตัวลีกเอิงทั้งหมดเลยครับผมเคยอธิบายไปแล้วนะเรื่องพรีเมียม Futties ครับสั้นๆก็ได้ตัวที่มันเป็นมีขอบอย่างเงี้ยแล้วมีมงกุฎอยู่บนเลขอ่ะการ์ดสีชมพูแบบเนี้ยมันจะสามารถลิงก์ของลีกมันอันนี้มันเป็นลีกเอิงใช่ไหมลิงก์ตัวในลีกเอิงได้เขียวหมดเลยครับเขียวหมดเลยแต่ส่วนตัวอย่างเนี้ยอันเนี้ยเห็นป่ะขอบมันจะไม่มีครับอันเนี้ยจะลิงก์ได้แบบปกติเป็นนักเตะปกติประมาณนี้ประมาณนี้โอเคก็มีลาฟินยาตัวนี้ครับผมถือว่าสวย ใช้ได้ถ้าใครทำลิงก์ได้ผมแนะนำตัวนี้ใช้ได้เลยครับแล้วก็ quest ที่มาใหม่ก็จะมีนี่ครับบราซิล campaign player pick ก็ตัวที่จะได้จากซองเนี้ยได้มันจะมี3ตัวให้เราเลือกได้1ตัวจาก3ครับมันจะสุ่มนะ ตัวที่เราได้จากซองเนี้ยมันจะเป็นตัวที่อยู่ ในนักเตะที่เราเปิดหาได้และเป็นสัญชาติบราซิลเท่านั้นครับผมเปิดไปหลายซองแล้วแต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาไว้แบบตัวซ้ำๆค่อยมาทำอันนี้ยิ่งหนักเลยครับ <laughs> Futties Player Pick อันนี้คือทีม2ทั้งหมดแล้วทีม2มันมี150ตัวมันมีตัวดีอยู่แค่ประมาณ30ตัวเพราะฉะนั้นก็ลุ้นหนักหน่อยครับสำหรับซองนี้นะ <laughs> สำหรับซองนี้ค่อนข้างลุ้นหนักหน่อยเอาเป็นว่าผมไม่ค่อยแนะนำแล้วกัน2ซองนี้ยกเว้นแต่มีตัวซ้ำไอ้นี่แพ็คเก่าครับผมก็มีประมาณนี้3 SBC ครับวันนี้มี3 SBC แล้วก็ทีนี้ไปดูตัว Objective กันครับตัวฟรีไฮไลท์อยู่ที่ตัวฟรีครับสัปดาห์นี้ ตัวฟรีตัวแรกครับอันนี้เป็นเตียโกเดจาโลครับผมอ่านผิดขออภัยนะตัวนี้เป็นเซนเตอร์แบ็กลีกเอิงครับแล้วก็สัญชาติโปรตุเกสครับตัวนี้ผมว่าไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เพราะว่า stat ยังดูทรงๆเซนเตอร์แบ็กยุคนี้ผมว่ามีดีๆกว่าแล้วก็ค่อนข้างถูกครับแต่ว่าถ้าถามว่าเอ้ยพี่ผมทำมาใช้ผมไม่ค่อยมีเงินซื้ออะไรเงี้ยทำมาใช้แล้วแบบลิงก์ได้อย่างเงี้ยอะไรโอเคไหมผมมองว่าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้ครับผมยังไม่ได้แบบ กากขนาดนั้นแต่ว่าผมให้สักถ้าสมมติว่าคะแนนเต็ม10ผมให้ตัวนี้อยู่ประมาณสัก5แล้วกันกลางๆครับกลางๆแต่มีตัวดีกว่านี้เยอะครับ อันนี้ก็ถ้าใครจะทำก็เดี๋ยวผมจะแปล quest ไว้ให้แล้วกันครับอันนี้ quest แรกนะครับทำใน Squad Battle ระดับ Professional ขึ้นไป quest แรกหรือว่าจะเป็น Division Rival ก็ได้ 2 โหมดนี้ครับ ยิง 3 ลูกครับผมยิง 3 ลูก 3 ลูกกูจะรอเรือทำไมล่ะยิง 3 ลูกครับ3เอ้ยไม่ใช่ขออภัยไม่ใช่ 3 ลูกขอโทษครับ 3 เกมครับ 3 เกมก็คือเกมละลูกก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องชนะไม่สนผลการแข่งขันครับ ขอแค่เข้าไปเล่น 3 เกมแล้วยิงได้ 3 ลูกแค่นั้นพอครับผม ถัดมาครับผมโหมดเดียวกันกับเมื่อกี้ครับผม โอเค เอาง่ายๆในทีมเราต้องมีกองหลัง 5 ตัวขึ้นไปครับต้องมีกองหลัง 5 ตัวขึ้นไป แล้วก็ assist 5 ลูกครับ assist 5 ลูกนะ ไม่ใช่ 5 เกมนะ 5 ลูกครับ ก็สมมุติว่าเกมแรก assist ได้ 2 เกมที่2 assist ได้ 3 ก็คือครบเลยครับทำนองนี้โหมดเดียวกันครับ อันนี้โหมดเดียวกันเหมือนกันระดับความยากเดียวกันเลย ยิง 5 ลูกครับผมยิง 5 ลูกด้วยตัวนักเตะลีกเอิง ตัวนักเตะลีกฝรั่งเศสลีกวันนั่นแหละเอ็มบัปเป้อะไรพวกนี้เบนเยเดอร์พวกนี้ยิง 5 ลูกครับผม 5 ลูก แล้วก็ถัดมาครับ assist using League One จ่ายบอล assist นั่นแหละ ด้วยตัวลีกวันครับผม 7 เกมครับ 7 เกมนะ ด้วยตัวลีกวันก็พวกเมสซี่เยเดอร์บัปเป้อะไรเหมือนเดิมนั่นแหละ assist 7 เกมนะครับ ไม่ใช่ 7 ลูกอันนี้ 7 เกมนะ ต่อให้สมมุติว่ามีเกมหนึ่งที่เรา assist ไป 3 ลูกมันจะนับแค่ 1 นะครับผม อันนี้จะแตกต่างกับอีก 3 ตัวที่ผ่านมานิดนึงตรงที่ว่าถ้าจะเล่น Squad Battle ต้องเป็น World Class หรือว่าในโหมด Division Rival ก็ได้ครับผม ถัดมาครับอันนี้ครับไฮไลท์ครับ อันนี้ไฮไลท์เลย ก็คือนักเตะฟรี 2 ตัวครับ ตัวแรกก็คือมัตเทียสคุน่าครับผม ตัวนี้ดีเลยนะ ตัวนี้skill move 5 weak foot 4 ตัวเนี้ย แล้วก็ความเร็วนี่ถือว่าเร็วมากเลยนะ 98 shooting พอได้ครับ จ่ายบอลโอเค แล้วก็dribbling ดีครับ ส่วนสูง 183กำลังดี มีพลังแฝงที่ดีมากเลย ยิงปั่นดี ยิงไกลดี long shot taker finesse shot speed drift ไปกับบอลเร็ว flair เล่นท่ายากได้ แล้วก็ยิงข้างเท้าด้านนอกด้วย outside foot shot ได้ครับ ตัวนี้ผมมองว่าโอเคเลยนะ ถือว่าเป็นตัวฟรีที่น่าสนใจมากครับ และแถมได้skill move 5 weak foot 4 สัญชาติบราซิล แล้วก็ work rate high medium ครับผมตัวนี้ ดีดีตัวนี้ แต่ถ้าจะได้ตัวนี้ก็คือทั้งทำ quest ทั้ง5 quest ก่อนครับ แต่ว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งนี่ซ่อนอยู่ตรงนี้ quest ที่ 3 ครับ ตัวนี้เป็นเลอนันโรดี้ครับผมเลอนันโรดี้ตัวนี้ก็เป็นแบ็กซ้ายความเร็ว 97 defense 91 ตัวนี้ก็ทั่วๆไป แบ็กซ้ายใช้งานทั่วๆไปครับ ตัวนี้ก็โอเค อยู่ในระดับที่โอเค 4-4 แต่ว่าผมชอบมาเทียสคูน่าพอสมควรเลย ถือว่าถ้าใครแบบยังไม่มีตัวดีๆ ผมว่ามาเทียสคูน่านี่เอาไปใช้ในทีมหลักได้เลยนะครับ สบายๆ โอเค มาดู quest กันครับผม เดี๋ยวผมจะไล่ลงไปเลยแล้วกัน เริ่มที่อันแรกครับผม อันแรกเข้าไปในโหมด Live FUT Friendly นะ La Liga Flair ครับผม ถ้าใครไม่รู้ว่าเข้าไปยังไงก็กดเนี่ยครับ สามเหลี่ยมเนี่ย take me there เนี่ย <laughs> กดสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ แล้วก็เข้าไปหาโหมดที่ชื่อว่า La Liga Flair ครับผม กดสามเหลี่ยมผ่านหน้าจอนี้ได้เลย Assist 3ลูก through ball โอเค ก็คือ ส่งสามเหลี่ยม 3 ลูกครับ ง่ายๆเลย อันนี้ง่ายมากเลย ส่งสามเหลี่ยม 3 ลูกในโหมด ในโหมดลาลิก้าแฟร์ครับ อันนี้ยิงด้วยนักเตะบราซิลครับผม 4 เกมนะ 4 เกมไม่ใช่ 4 ลูก 4 เกมแล้วต้องชนะด้วยครับ สมมุติถ้านักเตะบราซิลยิงได้แต่ทีมเสมอหรือแพ้ก็จะไม่นับ quest ต้องยิงได้แล้วชนะเท่านั้น 4 เกมครับผมอันนี้ แล้วก็ quest นี้ครับที่ได้เลนันโรดี้นะ ยิง 15 ลูกครับ ง่ายๆเลยจบ แพ้ชนะไม่สนใจยิง 15 ลูก อันนี้ score using La Liga in 3 separate match อันนี้ต้องใช้โรดี้นะ ก็คือเราต้องทำ quest นี้ก่อนครับ เพื่อจะมาทำ2 quest ล่าง เราต้องทำ quest ที่ 3 ก่อน Samba Bros นี้ก่อน เพื่อจะไปทำอีก2 quest ล่างครับ เจ้าตัวนี้ 15 ลูกใช่ไหม พอเราได้มาปุ๊บ เราเอาใส่ทีมตัวจริง ต้องใส่ทีมตัวจริงด้วยนะครับผม ใส่ตัวสำรองไม่ได้นะ ใส่ทีมตัวจริงครับผม แล้วก็ยิงด้วยตัวลาลิก้าจำนวน 3 เกมครับ ชนะหรือแพ้หรือเสมอไม่เป็นไร ยิงด้วยตัวลาลิก้าจำนวน 3 เกมครับ แล้วก็ quest สุดท้ายครับ อันนี้ครับเล่น 4 แมตช์ครับ เล่น 4 แมตช์พอ ชนะแพ้เสมอไม่เป็นไร แต่ต้องมีโรดี้อยู่ในทีมหลักตอนที่เราเล่นครับผม โอเคก็ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็มีอีกอันนี้ครับผมเป็น Futties บราซิลครับก็เข้าไปในโหมด friendly เหมือนกันเข้าไป friendly กดสามเหลี่ยมไปเลยก็ได้แล้วก็เข้าไปที่ Futties บราซิลครับ จัดนักเตะบราซิล 11 คนแล้วก็เล่นเก็บ win มาเรื่อยๆ จนครบ 27 win ครับ ก็จะได้ของไป อันนี้ก็แนะนำให้ทำครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีหรือว่าเน้นเก็บ quest อยู่แล้วเนาะก็ไฮไลท์หลักๆ ก็จะอยู่ที่ตัวนี้ครับ Dynamic Duo แล้วก็ลาฟินยาเนาะแล้วก็นักเตะ TS ที่เข้าแพ็คใหม่นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับนะ เดี๋ยวจะทิ้งไฮไลท์เปิดแพ็คของนักเตะ batch ใหม่มาด้วยครับผมก็จะได้พวก TS แล้วเนาะโอเค ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์ฝากติดตามฝาก subscribe เป็นกำลังใจให้กันแน่นะครับผมพอดีผมอาจจะพูดไวไปนิดนึงนะ ถ้าใครที่มองว่าผมพูดไวอย่างเงี้ยผมขอความกรุณารบกวนกด 0.5 ก็ยัง 0.75 ก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกิน ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินครับ โอเคครับผมขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายจัดไป เอ้ย TS ว่ะเซอร์เบีย ST โอ้ดูสั้นมาลาโฮวิดครับ rate 96เอ้ยคุ้มคุ้มไปปักหมุดได้เลยครับ แล้วก็ไปดูว่าตัวไหนเป็นบราซิลบ้าง เยอะมากอะ่ะ มาเรสเหรอ เฮ้ย คุ้มเกินว่ะ 9694 เฮ้ย มันอยู่ที่ซองนี้ครับ มาว่ะ TS คาลีตูคูหลีบาหลีครับ <laughs> ไส้ในมีอะไรไหมไส้ในมีไหมไส้ในเป็นซาฮาวาลานตาม step เหมือนเดิม มาว่ะ TS โปรตุเกส LB ขันเซโลเหรอ อะไรวะ มาหน่อย มาหน่อย Come on babe Come on babe TS ว่ะ เนเธอร์แลนด์ CB เวอร์กิววานไดครับผมเวอร์กิววานไดครับ ไซในไซใน ไซในวินิ ไซในเทพเทพ อีลิทกับเอลชาลวีอะอีลิทดีครับ มาว่ะ TS บราซิลว่ะ CF โอ้โห ตาลิก้า เฮ้ย แต่ได้ 90 เยอะอยู่ อันนี้โอเคอยู่ ได้ 931 911 911 แล้วก็ 893 894 เฮ้ย อันนี้โอเค อันนี้ผ่าน อันนี้ผ่าน ผ่าน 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 fodder คุ้มอยู่ครับอันนี้ ว่าไง TS อีกแล้วว่ะ นอร์เวย์ เออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์ เออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์ สวัสดี เออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์ คาเซเมโร คิเอซาราบอดี 95 ตัว 90 ตัว 892 กลางๆนะ กลางๆ เพราะมี 85 แค่ตัวเดียวเองครับ แม่งซ้ำกระจายแน่นอนครับ มันซ้ำเละตุ้มเป๊ะแน่นอน เอา85คูณ10เอาแพ็คใหญ่มา TS ว่ะ อุรุกวัย ST หลุยซัวเหรอ โอ้โห ดาวีนูเยส ดาวีนูเยส เพิ่งยิงแฮตทริกมานะครับ ดาวีนูเยสครับ เพิ่งยิงแฮตทริกมาตัวนี้ เพิ่งยิงแฮตทริกมาครับ ดาวีนูเยสครับ ดาวีนูเยส 91 90 เอ้ย ได้เดวี่ด้วยก็โอเคนะ ขอเดือดเดือด TS แหงอยู่แล้วล่ะ ฝรั่งเศส CDM ไอสัตว์จูเมนีไอเหี้ย <laughs> ไส้ในว่าไง ไส้ในขอเดือดเดือด ไส้ในขอเดือดเดือด ไส้ใน อาราบาเมียกนานแฮร์รี่คานี อยู่เวนี เฮนเดอร์สัน ตัวดีๆมาหน่อย TS ดีๆหน่อย เยอรมนี ST อุ่นดาบอี ใครๆก็ชอบอุ่นดาบหวานหวานมันๆอารมณ์เดียวกันกินได้ทุกวันหวานมันเหลือเฟือเอาเชื่อไหมอุ่นดาบ อุ่นดาบ อุ่นดาบครับอุ่นดาบ อุ่นดาบ ไส้ไหนว่าไง กัวดาโดเฟเมโน โอ้เฟเมโน TS ว่ะ นอร์เวย์เออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์ เออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์ ใส่ไหนดีๆหน่อยเออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์ โอ้โห เฮีย8 5 1 2 3 4 5 6 7 ตัวโอเค <laughs> 85 คูณ 10แม่งเลยแล้วกันไป มาหน่อยเว้ยเลทไม่ดี มาว่ะ TS ว่ะ ฝรั่งเศส CB คูเด้เฮียเลทไม่ดีจริงวันนี้ <laughs> วันนี้กูเลทไม่ดี สัตว์ได้คูเด้เฮีย เอ้ยขอบคุณ100ดวงนะครับมากัส May the Force be with you เฮียอีกแล้ว ได้852ตัวได้93 3ใบก็ยังโอเคนะ93 3ใบผมพอโอเคว่ะแต่ก็มันก็ได้แค่ fodder ครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม